สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆท่านครับพระเครื่องบ้านๆบอยบางบัวทองมาแล้วนะครับองค์ละ80 บาทครับพระเครื่องหลักสิบครับ3องค์200ส่งฟรีครับ3องค์200ส่งฟรีช่องทางติดต่อหาบอยนะครับ ID Line Facebook นะครับพี่ๆครับ พี่ๆสามารถประกันตัวเองได้เลยนะครับช่องทางของบอยคือโอนเงินก่อนเท่านั้นนะครับพี่ๆครับบอยก็จะส่งให้ในวันถัดไปนะครับประมาณเที่ยงนะครับเวลาเดิมนะครับถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็ประมาณสัก 10 โมงเช้านะครับผม ครับผมประกันตัวเองได้เลยนะครับชอบตรงไหนแคปภาพสอบถามน้องได้ว่าองค์นี้ยังอยู่ไหมนะครับบอยจะส่งรูปให้ดูก่อนนะครับเพื่อความชัดเจนว่าองค์นี้ยังอยู่จริงนะครับพี่ๆค่อยโอนเงินนะครับไม่ต้องรีบโอนนะครับพี่ครับมาหลังที่องค์แรกเลยครับหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับมาบอยมีองค์หนึ่งก่อนหน้านั้นนะครับพี่ๆปิดไปแล้วนะครับอันนี้เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ ท่านว่าเขาว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยนี่คือขอ นะครับ ขอท่านได้นะครับผม หลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับเป็นพระทางจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้ว่าเพิ่งได้มาวันนี้นะครับพี่80 บาทนะครับผม นะครับช่องทางของบอยคือโอนเงินก่อนนะครับบอยส่งฟรีนะครับอันนี้เป็น รูปหล่อนะครับ องค์พ่อตากสินมหาราชนะครับ นะครับบูชาตั้งหน้ารถได้นะครับนี่ครับบูชานะครับ บูชาตั้งหน้ารถหรือว่าจะตั้งนะครับ บนหิ้งนะครับบูชาได้นะครับพี่ครับนี่ นะครับผม80 บาทครับพี่ๆครับ เราจะแยกไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ80 บาทครับพี่ๆครับมาเรามาดูองค์ที่2กันเลยนะครับผม โอ้เหรียญนี้สวยจัง นะครับประกันตัวเองได้เลยนะครับพี่ครับชอบองค์ไหนแคปภาพนะครับถามน้องได้นะครับผม80ครับ3องค์200ครับ อันนี้เหมือนเหรียญหล่อนะพี่เนาะ แต่เหรียญคลาสสิกมากครับสวยจังเหรียญหนามาก ฝนตกนะครับพี่ครับ มาดูนี่เลยครับผม หลวงพ่อโตนะครับผม เป็นพิมพ์เหมือน25 ศตวรรษเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ วัดพิชัยนาวาสนะครับ จังหวัดชัยนาท ต่อไปครับเป็นพ่อแก่นะครับบอยได้มาองค์เดียวนะครับ นะครับแอดไลน์ได้ครับพี่ครับเป็น ID นะครับ หรือว่าจะ add เฟซมาก็ได้ครับผมแคปภาพได้เลยนะครับแล้วก็สอบถามบอยได้นะครับ ถ้าองค์ไหนปิดไปแล้วบอยจะบอกปิดนะครับผมองค์ไหนยังอยู่บอยก็จะส่งรูปให้ดูนะครับผม อันนี้เป็นพระพุทธพิชิตมารครับปี2519นะครับ ถ้าพี่ๆถามเข้ามาช่วงกลางวันนะบอยทำงานก็จะเป็นตอนเย็นนะครับเลิกงานก็จะถ่ายรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้ปี19นะครับพี่ๆครับ บอยจะไปสนามใหญ่ประมาณวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็ได้มาแผงๆแถวบ้านนะครับนิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะ นะครับผมอันนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับนี่ส่วนตัวบอยก็ศรัทธามากนะครับพระพิฆเนศ นะครับนี่ อันนี้เป็นหล่อนะครับ มีทั้งหมด3องค์นะครับองค์ที่2นี่ครับอันนี้เลี่ยมไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผม80 บาทครับ นี่ครับ บูชาขึ้นคอได้นะครับนี่ครับใส่กระเป๋าตังค์ได้นะครับพี่ๆ นะครับเรียกเงินเรียกทองนะครับผมเทพแห่งความสำเร็จนะครับเงินทองโชคลาภนะครับ องค์พระพิฆเนศนะครับนี่ หรือพี่ๆอยากได้เป็นหล่ออยู่ไหนนะเดี๋ยวนะน้องหาแป๊บนึงนะครับผมอ๋อนี่ไง อันนี้เป็นหล่อนะครับ มีหูห่วงให้พร้อมนะครับ นี่80 บาทนะครับพี่ๆครับ ผมก็ศรัทธาเหมือนกันครับศรัทธามากเหมือนกันครับ องค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ ต่อไปเลยนะครับ พระพุทธศรีสุโขทัยนะครับมี นะครับ วัดลอยกระจ่างศรีจังหวัดนครนายกหลังยันนะมหาเศรษฐีนะครับ พระบ้านๆครับพี่ๆครับองค์ละ80ครับผม3องค์200ถ้วนครับส่งฟรีนะครับพี่ๆสามารถประกันตัวเองได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ พระพิรุณมงคลนะครับ ปี08นะครับอ๋อออกที่กำแพงแสน ยังไงนะครับ วัดไผ่ลื่นลมนะครับผมเคยได้ยินชื่ออยู่ครับ กำแพงแสนปี08ครับ18พฤษภาปี08ครับโอ้ นะครับพระพิรุณมงคล พี่ๆไปเจอ EP ก่อนหน้านั้นก็ดูได้นะครับบางทีบอยรีวิวไม่หมดนะครับพี่ๆครับพระเยอะนะครับผมก็จะรีวิวสลับไปสลับมานะครับพี่ๆครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อพระครู ปี2516ครับ หลวงพ่อแพรก็ยังอยู่นะครับหลวงพ่อแพรเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่นะครับ แม่นางกวักเป็นผงก็มีนะครับพี่ๆครับ นี่ครับถุงเงินถุงทองนะครับ เนื้อผงนะครับแม่นางกวักนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญนะครับ อ๋อเหรียญนี้ปิดไปแล้วขอโทษทีครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหลวงพ่อโก๊ะปี34ครับนี่นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องนะครับพี่ครับ นี่ เหรียญท่านนิยมอยู่นะครับแต่ว่าราคาไม่แพงหลักร้อยกลางๆก็มีนะครับ แล้วก็ได้มาขายไปนะครับ นี่ปี38นะครับ หลวงพ่อโก๊ะวัดเก้าห้องครับสุพรรณครับพี่ๆครับ เหรียญในหลวงเมื่อกี้พี่ๆปิดไปแล้วนะครับโทษทีครับได้นำมารีวิวซ้ำ ต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับไม่ค่อยเจอนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษม สุสานไตรรัตน์จังหวัดลำปางนะครับ เหรียญแม่นางกวักมันมี3เหรียญนะครับแม่นางกวัก เหรียญในหลวงทรงผนวดครับ หลวงพ่อแพรครับ นะครับพี่ๆดูได้เลยนะครับผมจะลงกล้องให้ดูในเบื้องต้นนะครับพี่ๆครับ ชอบองค์ไหนก็แคปภาพนะครับแคปภาพหาน้องได้นะครับขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ หลวงพ่อแพรอีกองค์นึงนะครับปี2525นะครับเทพประธานพรนะครับ อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธบาทนะครับพี่ๆครับ นี่ครับผม พระพุทธบาทนะครับออกวัดเขาวงพระจันทร์นะครับ ปี 2511เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะครับลืมแล้วผมก็หลงละ อันนี้เป็น หลวงพ่อนาคใหญ่เนาะนะครับ อันนี้หลวงพ่อจ้อยนะครับ พระบ้านๆครับพี่ครับบอยส่งฟรีนะครับส่งฟรีด้วยนะครับองค์ละ80ครับผม องค์ละ80ถ้วนเลยครับแล้วก็3องค์200ถ้วนนะครับ มาส่งให้ฟรีนะครับ ก่อนแกะพัสดุนะครับพี่ต้องถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับถ่ายวิดีโอไว้ทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับ ป้องกันไว้นะครับอันนี้เป็นเหรียญกลมสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อสำริดครับ2532วันอาทิตย์ไปเอามาให้ใหม่นะครับอันนี้ก็น่าใช้นะครับอันนี้เป็นเหรียญธนาคารกรุงเทพเป็นผู้สร้างนะครับสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ อันนี้เป็นพระปิ่นเกล้านะครับผม พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ครบรอบ10 ปีครับธนาคารกรุงเทพสาขาสะพานพระปิ่นเกล้าครับปี2529โอ้ น่าเก็บนะครับ น่าเก็บมากนะครับน่าใช้นะครับ หลวงพ่อเผื่อนนะครับ เหรียญกระไหลแดงกระไหล นะครับกระไหลแดงนะครับ ลงยาแดงนะครับกระไหลทองนะครับ ครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้นะครับเข้ามาให้กำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ไว้วางใจนะครับ หลวงพ่อพรหมจักรนะครับพี่ๆครับ ผมไม่มีอะไรให้พี่ๆนอกจากความจริงใจนี่แหละครับ นะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับเราต้องชัดเจนนะพี่เนาะก่อนจะโอนเงินอ่ะเราก็ต้อง อยากเห็นนะครับรูปนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ บางทีลงกล้องไม่ได้ชัดเจนหรอกครับไม่ได้ ทำให้การตัดสินใจง่ายขึ้นหรอกครับบางทีเห็นรูปเห็นแล้วก็ง่ายขึ้นเนาะนะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อคูณ อันนี้เป็นพระประจำวันเกิดคนวันเกิดวันอังคารนะครับปี36นะครับ ฝนตกครับพี่ครับตอนนี้ก็ฝนตก นี่เหรียญแม่นางกวักนะครับมี2เหรียญนะครับ บอยยังใช้เลยอ่ะอันนี้สาริกาคู่นะครับ เนี่ยบอยยังใช้เลยเห็นไหมพี่แม่นางกวักเห็นไหมไม่ใช่แค่จะรีวิวอวยพระนะบอยยังศรัทธาบอยยังใช้ กับกล้องส่องพระเลยอะครับ นี่องค์หนึ่ง เดี๋ยวถ้าผมซื้อกล้องอีกตัวหนึ่งผมก็จะเอาไปแขวนกล้องเนี่ยครับ สาริกาคู่นะครับหน้าชาลิตินะครับโชคลาภนะครับเข้ามาเข้ามานะครับ อันนี้เป็นเหรียญพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับผม ขึ้นอยู่ความศรัทธาเราด้วยแหละครับบางทีเราอันนี้เป็นพระประจำวันเกิดคนเกิดวันพฤหัสนะครับ เราศรัทธานะครับเราเชื่อ นะครับผม ผลสำลิดก็จะตามมาเองนะครับพี่ครับ อันนี้เหรียญนี้คลาสสิกมากนะครับเนี่ย สวย ปี2525ครับอำเภอปักธงชัยโคราชครับผม ถือว่าเป็นพระปีลึกอยู่นะครับ เป็นพระบ้านทางพี่ๆท่านใดก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะครับพี่ครับ เสือคำรามยังอยู่นะครับเดี๋ยวบอยลงกล้องให้ดูนะครับสักครู่ อันนี้พระดวงดีสีแสนสุขนะครับ เหรียญพระนเรศวรก็ยังอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งถามมานะเหรียญสมเด็จพระนเรศวรนี่ครับ นะครับ80 บาทครับ พระเทพคุณากร สร้างมณฑป นี่เสือคำรามครับผมมาแล้วนะครับมีอักขระตรงนี้ด้วยนะครับ หลวงพ่ออู่สำเภาทอง คลาสสิกมากเลยอ่ะ ปี38นะครับ ที่แผงพระแถวบ้านก็ได้มาไม่ได้เยอะหรอกครับได้มานิดหน่อยก็มารีวิวปะปนกันไปนะครับพี่ เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับเราเจอกันนะครับ อันนี้เป็นกฤษณะนะครับมหามน ด้านหลังจะเป็นพระคาถาครับ พระพุทธสัมมกรครับ อันนี้ออกวัดสัมมกันครับพี่ครับ หลวงพ่อตาปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อตาก็ดังอยู่นะครับพี่ หลวงพ่อตาปลุกเสก ปี36ครับหลวงพ่อนพเก้านะครับ นะครับพระพุทธชินราชครับเป็นทรงหยดน้ำนะครับ นะครับ80 บาทก็ส่งนะครับพี่ครับองค์เดียวเราก็ส่งนะครับ ส่งฟรีนะครับพี่ครับ ราคาเบียดเบียดเลยครับ อันนี้เป็นเต่าหลวงปู่คำครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อคูณนะครับ พลาสติกนะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับไม่ได้แตกนะครับใช้ได้นะครับนี่ บางทีไปหน้าพระเยอะๆบางทีเราก็ไม่รู้ นะครับว่าเกจิไหนนะครับปลุกเสกบ้างที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะให้พี่ๆนะครับดูกันเอาเองนะครับ อันนี้กลับมาจากที่ทำงานค่ำมากนะครับอันนี้หลวงพ่อน้อยนะครับปี229อำเภอเมืองอ่างทองนะครับ หลวงพ่อโต ปี34นะครับอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธโคดมนะครับ อันนี้เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ ใส่กระเป๋าสตางค์ได้นะครับพี่ครับค้าขายได้นะผมว่า นะครับขึ้นอยู่กับเราศรัทธาอีกนั่นแหละนะพี่เนาะบางทีเราเชื่อเนาะ เราเชื่อเราศรัทธานะครับปาฏิหาริย์บารมีก็เกิดนะครับ อันนี้เป็นเจ้าพ่อพญาแลนะครับ พ่อท่านกรวด เหรียญนี้ผ่านการใช้มานะครับอันนี้หลวงพ่อ บ๊วยแหละครับ หลวงพ่อเปิ่นปิดแล้วนะครับปิดแล้วเอ๊ะเหมือนจะมีองค์หนึ่งนะหลวงพ่อเปิ่นอยู่ไหนเนาะ อันนี้เป็นหลวงพ่อแก่นะครับด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อแพรนะครับ หลวงพ่อพวงมาลัยนะครับ ปี37น่าจะเป็นรุ่นที่2อันนี้หลวงพ่อทองดีครับด้านหลังจะเป็นเสด็จพ่อรัชกาลที่5นะครับผม เหรียญจะนูนๆนะครับพี่เหรียญนูน หลวงพ่อคูณนะครับเซยิตนะครับ อันนี้หลวงพ่อทรัพย์ก็อยู่ยังอยู่นะครับเป็นพระหล่อนะครับ วัดส้มเกลี้ยงนะครับ ไม่ค่อยได้รีวิวท่านเลยนะครับ หลวงพ่อโสธร รีวิวไม่หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่5นะครับ ครับบอยจะขออนุญาตปิดคลิปแล้วนะครับ พี่สนใจองค์ไหนแคปภาพได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์เข้ามารับชมนะครับพระเครื่องบ้านๆช่องนี้นะครับผม นะครับมีกำลังใจสู้ต่อเนาะครับพี่ๆเนาะนะครับผมบ๊ายบายนะครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ